อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายวิธีการซื้อเมืองกันนะครับสำหรับเมืองหรือว่า world อ่าเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันเป็นหน้าประมูล อ่ะ อันดับแรกเรามาดูก่อนเลย อ่าช่องแรกเนี่ยคือเขาขาย พื้นที่ขนาดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าพัน ตรงเนี้ยคือเราไม่ได้เข้าร่วม แล้วก็มันสิ้นสุดการประมูลไปแล้ว ส่วนพื้นที่ต่อมาก็จะเป็น หนึ่งคูณสอง สองคูณสาม อะไรอย่างเงี้ย พวกที่เป็นสามเนี่ยก็คือมีอาคารพร้อมเป็นที่เรียบร้อย ส่วนที่ที่มันเป็นเป็นขีดเนี่ย เออก็คือเป็นพื้นที่ดินเปล่าๆ ยังไม่มีอาคาร เราต้องไปสร้างเองนะครับ เออและแต่ละโครงการเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีให้เราใช้เพชรชมพูเนี่ย ราคาต่างกัน อ่าอย่างรอบที่แล้วเนี่ย ผมเข้าร่วมไป ผมไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมว่า สี่พัน ผมก็ไม่ได้ รอบนี้ผมเข้าร่วมไปอีก สองพัน สำหรับพื้นที่ สองพัน สำหรับตาราง หนึ่งคูณหนึ่ง นะ เออเสีย สองพัน เพชรชมพู รอบนี้ก็รออีก สามชั่วโมงครึ่งจะจบการสรุปผลว่าเราจะได้หรือไม่ได้ ส่วนตรงนี้ ก็คืออีก หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เราก็จะรู้เหมือนกันว่า มันจะเปิดขายที่ไหน เออ ก็คือมันยังมันยังเตรียมการอยู่ อีกชั่วโมงครึ่งมันถึงจะเปิดให้เราเข้าไปซื้อนะครับ ให้เราเข้าไปจองกัน อ่ะ อย่างตรงเนี้ย มันมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ พื้นที่ โอกาสได้ของเราคือ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีบอก ส่วนอันนี้มีเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โอกาสมันก็ได้น้อยเข้าไปอีก นี่เดี๋ยวผมก็เก็บเพชรชมพู สี่พัน ไว้รอประมูลไอ้เจ้าหนึ่ง หนึ่งคูณสอง อ่ะ อันนี้เป็นอาคารพิเศษนะครับ ก็เป็นอาคารขนาด หกคูณหก คือพิพิธภัณฑ์ อาคารระดับ สี่ ดาว เราก็จะไปดูพื้นที่ดังกล่าวกันก่อนเลย อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าที่ เอ้ย หน้าของอาคารเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหม ว่าตอนนี้มันยังมีคนประมูลอยู่ศูนย์คน อาคารระดับสี่ดาว ขนาดพื้นที่ หกคูณหก เป็น เป็นอาคารอาพิพิธภัณฑ์ ส่วนอันนี้เป็นของใคร เราดูสิ อ่ะ อันนี้ก็คือยังเป็นของเกมอยู่ คือเขายังไม่เปิดขายนะครับ เนี่ย เห็นไหมว่าสีเขียวกำลังขาย เราก็กดเข้ามาดู ว่าเขากำลังขายจริงไหม เราสามารถเสนอ เพื่อขอซื้อต่อจากเขาได้ ก็ราคาปัจจุบันมันคือ หกพัน หกพันสองร้อย ถ้าเราจะซื้อ ต่อจากเขา เราจะต้องเสนอขั้นต่ำเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย อืม ส่วนพื้นที่สีขาว เรากดเข้าไปดู คือเขาไม่ขายนะครับ คือมีเจ้าของแต่ว่าเขาไม่ขาย เจ้าของไม่ขาย คือ มีเจ้าของแต่ว่าเจ้าของไม่ขาย อ่ะมันเป็นสีเทาละ อ๋อ ก็คือสีเขียวเนี่ย ก็คือใครเสนอราคาโดนใจเขา เขาถึงจะขายให้เรา แต่ส่วนสีสีขาวเนี่ย ก็คือเขาไม่ขายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ที่มันใหญ่ขึ้น อ่ะ ขนาด หนึ่งจุดสอง สีเขียวเปิดขาย เห็นไหม ราคา สามหมื่น กว่า ถ้าเราจะเสนอนะ ซึ่งจริงๆแล้วเราประมูลอะ อาคารในส้นตีนเนี่ย อยู่ที่ สี่พัน เอง <laughs> แล้วไอ้อาคาร อาคาร หนึ่งคูณหนึ่ง เนี่ย อยู่ที่ สองพัน แต่พอเวลาเราจะซื้อ เรา เวลาเราจะซื้อต่อเนี่ย คือราคามันจะค่อนข้างสูงขึ้นนิดนึง เราก็มาไล่ดู อันนี้เป็นของใครวะ อ่ะ เห็นไหม ก็จะมีเจ้าของ อันนี้คือเขาไม่ขาย มันก็จะเป็นสีเทาๆ เราไม่สามารถกดเสนอราคาได้ แต่ราคาอยู่ที่แสน แสน แสนกว่าเลยอะ ส่วนใหญ่อาคารใหญ่เขาไม่ค่อยขายกันหรอกมั้ง เอ๊ะ อาคารนี้ขายเหรอ ไม่ขายอยู่ที่ เก้าแสน <laughs> เห็นไหม แต่ละอาคารอะ ราคามันก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกัน นี่ อ่ะ อันนี้คืออาคารเปิดประมูลนะครับ ก็เนี่ยที่ผมประมูลขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง มันก็จะมาอยู่ในโซนนี้แหละ อันไหนที่เปิดประมูลมันก็จะขึ้นสีม่วงนะครับ ขึ้นมาจับฉลาก พอเรากดเข้ามาดู อ่ะ มันก็จะเป็นรูปแบบหน้าตาแบบนี้ ก็การจับฉลากของผมก็จะจบในอีก สามชั่วโมงครึ่ง แล้วก็นี่เห็นไหมมีผู้มีที่ดินทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ มีผู้เข้าร่วมแย่ง แย่งของเราเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันคน โอกาสที่จะจับ โอกาสที่เราจะได้ที่ดินเนี่ย คือ หนึ่งจุดยี่แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอ้เจ้าใบอันเนี้ย ใบสีทองเนี่ย คือมีการเพิ่มโอกาสเท่าตัว ก็อย่างเช่นผมมีโอกาส หนึ่งจุดยี่แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมใส่ใบสีทองเข้าไป ก็จะเพิ่มโอกาสอีก หนึ่งจุดยี่แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มเข้าไปเท่าตัวนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า เฮ้ย กูลงเพชรชมพูไป สองพัน แล้วกูลงตั๋วไปเพิ่ม กูจะได้สองที่ ไม่ใช่นะ เออ คือมันเพิ่มโอกาสให้เราเพิ่มเฉยๆ ถ้าจบการประมูลแล้ว เราไม่ได้ที่ดิน เราจะได้แค่ตั๋ว อ่า เพชรชมพูคืน แต่ว่าไอ้ตั๋วตัวเนี้ย เราจะไม่ได้คืนนะครับ ก็จบแล้วสำหรับการอธิบายง่ายๆสั้นๆ หวังว่าจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับการเล่นเกมหรือว่าซื้อแลนด์เป็นของตัวเองนะครับ ขอบคุณมากครับ